เดี๋ยวผมวิ่งแบนติก่อนนะเหมือนเดิม
มาว่าต้องเอาจริงหน่อยแล้วมั้งเฮ้ยเดี๋ยวผมมีอาหารไปนึง ไม่เป็นไรเอา
อ๋อโทษทีไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่อยเอาค่อยค่อยวิ่งกลับหลังมานะ วิ่งกลับหลังมาทันอยู่เอาว่ะเขาวิ่งไปข้างหน้าว่ะ
ครับครับครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาไปแล้ว
เออถ้าไม่มีคนเสียเลือดเยอะกว่านี้อีกเชื่อเปล่าเอ้าแล้วกูถือโล่ทำไมเนี่ย
คนเดียว เออ แต่แพรรี่เหรอเอาว่ะ
โล่ตาโล่ลายนิ้วมือนี่นะแฮร์รี่
มีคนโอ้ โอ้
เฮ้ยโยนเกิน
คนจริงคนจริงคนจริงตายเลย
คนจริงไม่พูดเฮียอะไรเลยเสียใจเลย
โทษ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 
ชุบยังไงวะ
ตะกี้เล่นมือเดียวโทษโทษโทษ
อุ้ยโดนได้เหรออีแม่ ซอยค่อยแน่ เฮ้ย
บรัตเตอร์เออ
ไม่ชุบกันเลยเหรอวะยังแป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ
ทุกคน
แล้วมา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 แล้ว
ไอ้เหี้ยชุบง่ายมากเหรอ
ผมครับ
เออปลาอัดแม่งเลย ตายซะ เออ ช่วยลุมช่วยลุมช่วยลุมเหมือนที่มันลุมเราพี่แจ๊ดโดนลุมอยู่
โอ้ย
เอ้ยเอาว่ะพี่ชายเขากลัว
กลัวชนะเนี่ยว่าผมแน่นอนเหรอ
คนอยากให้มุกดึงแต่ว่า เฮ้ยไม่พี่ชายเขาอยาก
โอ๊ยตายได้เลย โอ้ชุบก็ไม่ได้บอสพี่เชี่ยนี่อยากลองผลยังเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ายค่ายเหลือตัวหนึ่งก่อนเราค่อยชุบ
นั่นผมไม่เยอะดิ เอออย่างน้อยมันก็ลุมมึงเคลียร์หมดแล้วโอเค
โอ้จิ้มกับสารโอ้จิ้มสามัคคีมากเพื่อน
ผมโดนเข้าข้างหลัง
โอเคเหลือเหลือตัวเดียวละเหลือตัวเดียวละ
โอเคมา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 ไม่กาวแล้วไม่กาวแล้วโทษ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 
ปั๊บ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 
เข้าหัน
ผมขอระเบิดสิบ สิบหกสิบหกลูก
หมดเลยหมดหมดคลัง
สิบหกลูกผมหมดเลย
เร็วเร็วรีบเก็บรีบเก็บ
เก็บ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 
ตัวนี้มีอีกตัวนี้มีอีก
เก็บแล้ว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 
มันจะท้ายใหญ่แล้วใครไม่รู้ ขอให้เป็นผมแล้วกันกูอีกแล้ว
อย่าเล็ง จ่าฟูอย่าเล็งผมนะ โอเค
ผมจะวิ่งขวา เหม็นไปหนึ่งโอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองตัวมันจับพร้อมกันเลยเหรอโอ้โหรอบนี้โชคดีมากเลย
ใช่
ผมมีชีวิตไปนะเดี๋ยวผมจะไล่ฆ่าลูกน้องมันให้เร็วที่สุด
ได้เลย ให้ผมยื้อไปก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่แค่มีชีวิต
ให้ผมยื้อแม่มันก็พอเนาะ ลืมนาฬิกาเลยว่ะ อุ้ยเชี่ย คราวนี้เดายากว่ะ
โอเคตายไปแล้ว
แม่มันวับแม่มันวับ
เฮ้ยไม่ว่าผมไอ โอ
โอ้โหวับคุณเต็มพี่โอ้
้
เดี๋ยวลงหัวเลยคุณเคียว
อย่าแล้วเฮ้ยคุณ
เท่าไหร่
Guang มีหายตัวไหม
มีแต่มันโอ้โหจะทันเหรอวะ อ๋อทันนี้ไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวมามาแก้พีเซนแล้วหายตัวเดี๋ยวรอ
กำลังวิ่งไป มันมีมันมีวอตตามผมมาดิ แต่เราต้องช่วยกันชุบ
ไอหัวหน้าตามผม
เราต้องช่วยกันชุบ
ผมอยู่อยู่กับพีเซนนะ
ผมจะล่องหนแล้วนะ
อ่าฮะล่องหมด
ไปเดี๋ยวไปนึงหลบท่ากันเอาล่องหนเลยนะ
อ่าฮะ
โอเคมันตีท่าเดียว
โอเคโอเคโอเค
อย่ามึงอย่ารู้เยอะมึงอย่าฉลาดดาบจลัด
จุบจุบจุบพีเซน
โอ้
ผมเก็บดาบจลัดแป๊บนึง
ขอโทษเลยขอโทษเลย
ไม่เป็นไรนะ
ไอพีเซนเขาเขาไม่อยากให้มึงกลัวเหงาไง แบบว่ารอบรอบนี้แบบว่า
เอาแล้วแม่งเพิ่งเกิดไอ้เหี้ย
ได้เลยไงอย่างนี้
เอ้ยท่าเดิมมันใช้กับผมไม่ได้ผลหรอก
โอ้โหเกือบโดนไอ้เหี้ยเกือบโดน
ตะกี้แม่งเล็ง ตะกี้มันเล็งคุณเคียวอ่ะโคตรแย่
โอเคผมเล่นกับน้องมันให้ลูกน้อง ว่าไงเจ้าน้อง
โอเค
เฮ้ยใครเกือบโดนจับโอเคกูจะมองตัวเดียวไม่ได้ มันเป็นบอสที่สู้แบบเลงไม่ได้ว่ะตัวนี้
นั่นดิ
โอเคไปตายไปอีกหนึ่งละ
ดูดิแม่งทำดูแม่งทำผมดิ
ไปได้อีกหนึ่ง
เดี๋ยวนะมันเล็งกวงหรือพีเซไอหัวหน้า
เล็งผมเฮ้ยไม่ใช่พี่แซด
ผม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 อยู่กับผมนะอยู่กับผม
โอเคกวงเดี๋ยวเราเราฆ่าไอ้สองตัวนี้
ผมก็อยากจะฆ่ามันอยู่หรอกแต่ผมจะกินยายังไม่กล้าเลยตอนนี้เฮ้ยปาไปไหน
อะไรวะ
กินได้นะ
ผมต้องอันตีว่ะ
ท่าใหม่เหรอเนี่ย
อ่ะฮะ
ฮะ
ชิบหาย
เดี๋ยวตายไปละ
โอ้
ตัวนี้น่าจะได้
ไอ้เหี้ยผมอันตีแล้วแม่งผมจะ
สวยสวยสวย
เหี้ยแม่งใช้ท่าเดิม
กวงมีมีระเบิดไหมเอาไหมผมทั้งหมดเลย
เกี้ยเกี้ยงหมดแล้วชิบหายแล้วรอนติพี่แซดคุณเกียว
โอ้โห
เอ้ยเชี่ยเกือบโดน
ไม่มีสตามิ
เหลือมันตัวเดียวปะ
เดี๋ยวนะถ้าเหลือแค่จ่าฝูงเอ้ยมะเร็งกวงกวงวิ่งไปกวงเดี๋ยวผมชุบพีเซเอง
ชุบได้นี่ ถ้าอะไรอ่ะ อ๋อถ้าแสงรอบตัว
ไอ้นั่นน่ะไอ้โดนัทหลายหลายชั้นน่ะ
หนึ่ง สอง ผมโซโล่ได้อยู่นะพูดถึงอะถ้ามันมีตัวเดียวอะ โซโล่
โอเค
เอาว่ะ
ไปก่อนอะ
โอเคโอเคอีเล่นดีโซโร่
เลยนะเพื่อนล้มงี้
พีเซมีหายระเบิดเหลือไหม
ผมไม่มีอะไรเหลือแล้วเหลือแค่กินความอาหาร
โอเค
ถ้าเหลือตัวเดียวยังไงก็สู้ได้แม่งไม่ใช่ลุม เลือดออกว่ะเอาว่ะ
เอาว่ะกวงแบบโซโล่ชิวๆเลยว่ะ
เลือดออกไม่ยังลดเลือดเลือดลดแค่นี้ไม่เท่าไห
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปใกล้ๆเดี๋ยวผมจะ บับ
ใครวะผมเหรอ
นั่นแหละ
เดี๋ยววิ่งไปใกล้มันก่อนตอนนี้เราอยู่ไกลแบบไกลไกล มีคนบอกพีเซโยนเอ้ยไม่พีเซเขาเขาแบบอันนี้ไงแบบไม่อยากให้ห่วงเหงา
เขากลัวผมเหงาเขาเขาอยากให้อะดรีนาลีนผมหลั่งเว้ย กับน้ำตาผมด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอเคไป
เฮ้ย หลังทั้งอันนี้ทั้งอิน <laughs> ทั้งน้ำตาทั้งอะดรีนาลีนนี่ โอ้ตีกูเหรอ เอาตีใครดีล่ะเจ๊ เจ๊ตัวคนเดียวแล้วนะ เออ มามันเกิดใหม่มี buff ไหมผมไม่มีแล้วนะ
เอาเอาเอากิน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 
เลี่ยง ผมการตีผมใกล้เต็มละ เหมือนเดิมวิ่งวิ่งหลบวิ่งไปก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อีแม่อยู่ไหนอีแม่
เอาละได้โปรดจ่าฝูงอย่าเล็งฉันเลย
อีแม่มัน
โอเคเล็งกวางเล็งกวาง
อีแม่มันเล่นกูอีกแล้วอีแม่
เออมันเลือกผิดคนแล้ว
อีแม่ อีแม่ใจเย็นก่อนอีแม่วู้ รอดปะ
สวย
เออ
อีแม่อีแม่มันมาจริงโอ้ย
พีเซติ๊กตำแหน่งพีเซไป
เอ๊ะผมจะสู้ไม่ได้เลยเนี่ยผมต้องหลบอย่างเดียวอ่ะแม่งเอ้ย
เดี๋ยวเราเราเรามาปราบจากฝั่งนี้ เฮ้ยมีตัวแบบพีเซละ
ได้สองตัวเลย
เออเดี๋ยวเราเราจัดการมัน ผมผมต้องปาระเบิดใส่ตัวติดมากแล้วเพราะตอนนี้ระเบิดผมจากมันหยัดแต่ยางมันจะไม่พอถ้าถ้าไม่มี damage เสริม
อีแม่มันวับอีแม่มันวับ
จะเรามากมาดิ
คุณเคี้ยวคุณเคี้ยว
ลงเดียวเดียว
เฮ้ยหลบก่อนคุณเคี้ยว
เชี่ยแม่ง
อุ้ยรอดเฉยว่ะ
โอ
สวยสวยอุ้ยสวยจัด
้
เอาละ อ๋อถ้าถ้าเสกเออเสกอันนี้
โอเคงั้นพี่ได้คุณ Guang จัดการลูกน้องไปดิเดี๋ยวผม
ได้เลย มาเหอะเจ๊ มาทีละตัวดิไอ้เหี้ย ผมไม่ต้องทำอะไรเยอะผมดาบจลัดให้มันจิ้มก็ตุยแล้วไอ้พวกเนี้ย
ได้
เลือดออกอีกดิ
ชิวๆทุกคนที่นี่สบายดี มัน โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้ยเหมือนมันรุมผมสามตัวเลยว่ะตอนเนี้ย หรือเปล่าคิดเองมั้ง โอเคใคร
มันไปใช้ท่าใหญ่
<coughs> ใหญ่แค่ไหน อ๋อไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไอโดนัท โอ๊ะ
stack สามเลยเหรอ damage What was that bro เขาบอกพอสู้พวกนี้เป็นไม่ยากเลยนี่หว่า
เฮ้ เออไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เมื่อไหร่เมื่อไหร่หัวหน้ามันจะเปลี่ยนเป้าหมายเนี่ย
โอ้โห พูดปุ๊บไม่เอาปั๊บ
โอเคปีเซตผมกำลังจะไป ไปเก็บตกให้มันสักตัว
เสียงอะไรวะเนี่ยเอาว่ะ
โอเคตอนนี้ผมว่าระเบิดผมพอฆ่ามันทั้งหมดแล้ว
มันโดนหิน เหี้ย
ภาพมารอบนี้ใช่ไหม
ลูกน้องมันตัวหนึ่งเหลือเลือดนิดเดียวเองอะ
น้องตอนนี้ตายละเหลือเหลือเหลือกี่ตัว
โอเคให้แม่มาเล็งผมดีละ
น่าจะเหลือสอง
สอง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 เดี๋ยวเราเราจัดการลูกน้องไอตัวที่ใกล้พีเซที่สุด
เหลือ ลูกน้องเหลือสองหัวหน้าเหลือหนึ่ง
มาแม่มันกำลังจะตุยเอ้ยมันมันกำลังเล็งผมแบบยับยับ
นี่นี่ เหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้ว เหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้วเออ
มันใช้ท่าใหญ่ว่ะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใช้ท่าปานกลางแล้วกันทั้งนั้น
<laughs> เออตุยไปดิดาบจลัดมันทำงานดีกว่ากูอีก
แซดมาร์กตัวนี้นะ
ได้
วับหนีวับหนีใครไม่รู้คุณเคียวพี่แซดหรือวะคุณเคียว
เฮ้ยผม โอ้ย
พี่แซดลองหนไหม เพื่อความปลอดภัยที่สุดของเรา
ได้ผมช่วยได้ผมช่วยได้
เออ
ให้เรา burst damage ไงคุณเคียวล่อเออ
เออตัวใหญ่มาหาผมแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว เชี่ยคุณเคียวตายแล้วแม่ง
อะไรคุณ Guang จังหวะที่หายตัวทำงาน
เอาว่ะ ดาบจรัสยิงมาดิฮึ
ลองลอง
ไม่เป็นไรผมรอดอยู่ ไม่ยากเท่าไหร่ เอาว่ะเอา
เอ้
เออ
ว่ะชิโด
ย
โคตรเจ๋งอ่ะ
เอาว่ะแค่ตีแซดลมมันก็ชนะแล้วเนี่ย
เออ
อี เอาว่ะ
เอาว่ะสองตาตามที่คาดเลยว่ะเชี่ย
สวย <laughs> ถามดิครับ
หมายถึงบอสตัวเดียวนะ
ตามที่
อ๋ออ๋อเอออันนี้อันนี้ใช่ไหมล้มล้ม
<laughs> อะไรนะล้มสองรอบเหรอ <laughs> คนเนี้ย
เออสักทีว่ะเราไม่จะไม่แคปจริงเหรอวะเออ
สุดยอดสุดยอดเอ้ย อู้
สุดยอดวู้เอาว่ะ
เอาว่ะต้องแบบ
yes เออดูไลฟ์แบบ multi streaming
นี่เลย ไว้ตอนนี้เลย
<laughs> สามจอ